ทำไมบางคนเวลาที่ประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงมีคนรู้จักแล้วเขายังมีความทุกข์ใจเขายังมีความ ขาดบางสิ่งบางอย่างนะครับบางคนที่มีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นอะไรถึงขนาดฆ่าตัวตายอันนี้คืออะไรอะไรคือเป็นต้นเหตุของเขานะครับ วันนี้เรามาสนทนากันเรื่องของความเต็มอิ่มในชีวิตนะฮะผมมองว่าน่าจะขาดเป้าหมายบางอย่างนะครับซึ่งถ้าใครที่เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมถือว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่านะครับสำหรับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะฮะชื่อหนังสือว่า ธรรมนูญชีวิตนะฮะท่านสมเด็จท่านปอประยุทธ์โตท่านได้ทรงเขียนไว้นานมากแล้วนะครับแต่ว่าอ่านเมื่อไหร่ก็ยังได้ความรู้สึกซาบซึ้งกินใจนะครับวันนี้ผมเอาเรื่องของการตั้งเป้าหมายสาม step หรือสามขั้นตอนมาฝากพวกเรานะครับสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับวันนี้รายการเอก Inspire นะฮะไม่ได้เจอกันมา ระยะหนึ่งนะครับก็มีโอกาสโผล่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับวันนี้ก็จะมาเจอกันนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับตอนนี้ พวกเราที่กด follow น่าจะทาง YouTube ก็ประมาณสักแตะเกือบเกือบจะ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆสำหรับที่กดติดตามกันนะครับทาง Facebook ก็แสนกว่าแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ผมจะนำเอาเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาคาใจที่ผมเคยเห็นมาหลายๆครั้งนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ดาราดังๆยุคโบราณของสหรัฐอเมริกาพวกนี้นะฮะดังระดับโลกนะฮะทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายนะครับแล้วเราก็มาเห็นคนที่เป็นเน็ตไอดอลนะฮะเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะ มีบ้านมีรถมีครอบครัวมีอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงรู้สึกผิดหวังหรือเคว้งคว้างอะไรบางอย่างถึงขนาดที่จะตัดสินใจปลิดชีพตัวเองนะครับคนที่จะคิดได้ขนาดนั้นต้องเป็นคนที่ขาดอะไรบางอย่างนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างไม่เติมเต็มแต่เมื่อไหร่ที่ใจเราเติมเต็มใจเราฟูเนี่ยนะครับใจเรารู้สึก อิ่มเนี่ยมันมันจะไม่มีใครที่จะไปคิดที่จะ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวขนาดนั้นนะครับวันนี้ก็เลยชวนคุยกันเรื่องนี้นะครับ พอดีว่า ไปอ่านแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราตั้งเป้าหมายเราคุยกันกับกูรูหรือว่านัก จิตวิทยาหรือว่าคนที่เขาชวนเราในการที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตนะฮะเวลาที่ตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ยตั้งเป้าหมายอะไรทราบไหมฮะตั้งเป้าหมายก็คือว่า จะต้องมีเงินเก็บเท่านั้นมีรายได้เท่านี้มีรถยี่ห้อนี้สีนี้นะฮะมีบ้านขนาดกี่ล้านอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราตั้งเป้ากันนะครับ แต่ว่าพออ่านเล่มนั้นแล้วนะครับก็เลยอยากจะนำมาฝากพวกเราว่าการที่เราตั้งเป้าลักษณะนี้ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะฮะจริงๆเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันจะมีสาม step นะฮะมันมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกนี่ก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายชีวิตขั้นตาเห็นนะฮะหรือว่าเป็นเป้าหมายชีวิตในปัจจุบัน ที่เราสามารถจับต้องและสัมผัสได้นะครับภาษาพระท่านบอกว่าในหนังสือธรรมนูญชีวิตท่านใช้คำพูดว่า ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์นะฮะก็คือประโยชน์ขั้นตาเห็นนะครับมีอะไรบ้างเช่น เรามีฐานะทางการเงินที่สมบูรณ์นะฮะมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะมีหน้าที่การงานที่เป็นที่ยอมรับ พวกนี้นะฮะที่เราตั้งเป้ากันนี่แหละที่อยากจะมีรถมีบ้านมีเงินเก็บมีไปท่องเที่ยวมีอะไรพวกนี้คือมันเป็นแค่ประโยชน์หรือว่าเป้าหมายเบื้องต้นหรือเป้าหมายขั้นตาเห็นนะครับ ทีนี้มันจะมีเป้าหมายชีวิตอีกตัวหนึ่งที่พวกเราควรจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยกระดับขึ้นมานะครับก็คือเรียกว่าเป็นเป้าหมายขั้นเลยตาเห็นนะครับขั้นเลยตาเห็นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับภาษาพระท่านใช้คำว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์นะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อโทษทีฮะเมื่อกี้ที่เราพูดกันเป็นทิฏฐธรรมิกถประโยชน์นะฮะตอนนี้ถ้าเป็นเป้าหมายอย่างที่สามเอ่อที่สองเนี่ยขั้นขั้นเลยตาเห็นเนี่ยนะฮะหรือประโยชน์เบื้องหน้าเนี่ยนะครับท่านเรียกว่าสัมปรายิกัตถะนะครับ ซึ่ง ผมขออนุญาตเล่าให้พวกเราฟังตามตัวบทอักษรเลยนะครับหนึ่งมีความอบอุ่นซาบซึ้งใจไม่อ้างว้างเลื่อนลอยมีหลักยึดเหนี่ยวใจให้เข้มแข็งด้วยศรัทธา ก็คือมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจ ได้ใช้ชีวิตที่สะอาดนะฮะประพฤติแต่ความดีนะฮะด้วยความสุจริตคือคืออย่างเงี้ยฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เขากลุ้มอกกลุ้มใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าอาจจะมีทำอะไรที่คนอื่นจะมองไม่เห็นแต่ว่าตัวเองก็รู้ๆอยู่แก่ใจว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะฮะ แล้วก็มีความอิ่มใจนะฮะมีความอิ่มใจก็คือมีในชีวิตเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมและส่วนรวมนะครับ อันนี้ก็บางคนอาจจะรวยมากเลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบ่งปันหรือไม่ได้เผื่อแผ่นะครับก็ยัง มีการ กอบโกยหรือว่าเอารัดเอาเปรียบนะฮะซึ่งซึ่งในสังคมมันก็มีแหละนะฮะมีทั้งคนที่มีน้ำใจนะฮะแต่คนส่วนมากก็เป็นคนดีและมีน้ำใจแหละเชื่อนะผมผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับแต่ก็มีคนส่วนน้อยที่เขาอาจจะ ลักษณะว่ายังรวยไม่พอยังกอบโกยยังเอารัดเอาเปรียบทุกอย่างนะฮะซึ่งซึ่งบางทีเราก็เจอนะฮะเราก็เจอว่าเฮ้ยทำไมคุณรายได้ปีหนึ่ง เป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยนะเนี่ยเวลาที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนิดๆหน่อยๆคุณก็ไม่ยอมแล้วคุณจะเอาให้ได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะเจอลักษณะนี้นะครับแต่ว่าก็ยังมีเศรษฐีใจบุญอีกเยอะเนาะอย่างที่พวกเราได้อ่านข่าวที่กำลังเพิ่งจะโด่งดังไปหมาดๆนะฮะเจ้าของพัดลมฮาตาลินะฮะ อากงจุนนะผมขออภัยจำนามสกุลไม่ได้นะครับที่บริจาคให้กับทางมูลนิธิของโรงพยาบาลนะฮะศิริราชที่เก้าร้อยล้านนะครับทีนี้คนลักษณะนี้ก็จะมีความอิ่มใจนะฮะอิ่มใจซาบซึ้งใจนะครับก็เป็นอะไรเวลาเรานึกถึงความคุณความดีที่เราได้สร้างเอาไว้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเราอิ่มเอมใจนะครับอย่างอย่างอาจารย์เองก็ทำมาตั้งแต่ยังตั้งตัวไม่ได้นะคือคือคืออยากจะทำบุญก็ทำนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำตอนนี้นะครับเคยมีการทำบุญครั้งหนึ่งนี่ก็จะทำถึงขนาดที่ว่า เอ่อ จะเรียกว่าเบียดเบียนตัวเองหรือเปล่านะครับโทรศัพท์มือถือที่ใช้เนี่ยถูกตัดสัญญาณหมดเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์กับเวลาในการทำงานเอาไปทุ่มเทให้กับกิจการ ตัวที่เป็นงานกุศลทั้งหมดเลยนะครับอันนี้แต่ว่ามันมันก็ให้ผลดีกับเรานะผมก็ยังมั่นใจว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยมันเป็นอะไรที่อย่างน้อยละเราได้รับอันแรกเลยก็คือความอิ่มใจนะฮะความอิ่มใจอันนี้เป็นเป็นเป้าหมายหนึ่งนะฮะเป็นเป้าหมายขั้นเลยตาเห็นเราสัมผัสไม่ได้หรอกคนที่ให้เนี่ยเขาจะอิ่มใจนะครับ แล้วก็ มีความแกล้วกล้ามั่นใจอันนี้เป็นเรื่องของเป้าหมายชีวิตที่เลยตาเห็นนะครับ แกล้วกล้ามั่นใจเกิดจากอะไรเกิดจากที่เรารู้สึก เขาเรียกว่ามั่นใจใน สติปัญญาที่เรามีระดับหนึ่งในการที่เราจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นปัญหาอันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายหนึ่งนะฮะ ถ้าถ้าพวกเราได้ได้คุยกันหรือเรียนรู้เนี่ยผมเข้าใจว่าจะเป็นปัญหาเป้าหมายในการเรียนรู้ของพวกเรานะครับแต่ในการเรียนรู้ของพวกเราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะประกอบอาชีพหรือเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ตัวเอง ฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้นนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เรียนรู้ก็คือว่าเราควรจะเรียนรู้เข้าใจธรรมชาติความเป็นไปของชีวิตเรานะครับว่าชีวิตเรานี่เกิดมาได้อย่างไร นะครับชีวิตเราเกิดมาแล้วจะไปอย่างไรนะครับช่วงที่เราจะไปในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร มันเป็นมันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องถามมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการหาเงินการลงทุนอสังหาริมทรัพย์การสร้างบ้านขายการที่เราจะไปรับจำนองจำนำการที่เราจะไปสู้รบปรบมืออะไรกันมันมีมากกว่านั้นนะฮะดังนั้นสิ่งที่ พวกเราควรที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้เราก็จะมีความเข้าใจธรรมชาติความเข้าใจความเป็นไปในชีวิตนะฮะเมื่อเราเข้าใจความเป็นไปในชีวิตในเวลาที่เกิดปัญหาชีวิตขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะการพลัดพรากจากคนที่เรารักการที่เราผิดหวัง หวังแล้วมันไม่ได้อย่างที่หวังถ้าเราเข้าใจถ้าเรามีสติปัญญาระดับหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ทุกข์ร้อนกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องว่าเราจะมีความมั่นใจในการที่จะดำรงชีวิตด้วยการมีสติปัญญาระดับหนึ่งจากการสั่งสมเรียนรู้ของพวกเรานะครับ แล้วก็มีความโล่งจิตมั่นใจนะฮะเป็นเป็นภาษาท่าน สมเด็จนะฮะปอประยุทธ์โตนะฮะมีทุนประกันภพใหม่ด้วยได้ทำไว้ตั้งแต่กรรมที่ดี ถ้าเราสร้างสิ่งที่ดีเอาไว้เนี่ยนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราโล่งใจอ่ะไม่ไม่ไม่ว่าเราจะจากโลกนี้ไปวันไหนนะเราก็สบายใจอันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าอันนี้เป็นประโยชน์ขั้นที่สองนะฮะหรือว่าเป็นจุดหมายชีวิตขั้นที่สองที่พวกเราควรจะมีผมมองว่าถ้าได้ขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองเนี่ยผมว่าน่าจะจบละนะฮะชีวิตของพวกเราเนี่ยก็คงจะไม่ถึงขนาดที่จะ รู้สึกว่าขับรถ หรูเป็นรถ luxury car แต่ว่าอยู่ดีๆก็ตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจว่าชีวิตทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะผมมองว่าถ้ามีตัวสัมปรายิกถะหรือว่าประโยชน์เลยตาเห็นที่จะมีความภูมิใจมีความอิ่มใจมีความมั่นใจนะครับมีความโปร่งโล่งใจพวกนี้นะฮะก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็คือว่าประโยชน์ขั้นสูงกว่านั้นนะฮะสูงกว่านั้นมีอีกนะฮะเขาเรียกว่าประโยชน์สูงสุดหรือประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะภาษาพระท่านใช้คำว่าปรมัตถะนะครับ มีอะไรมั่งฮะจริงๆเป็นการผมมองว่าเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่เหนือโลกธรรมผมใช้คำว่าอย่างนี้นะฮะพระท่านบอกว่าถ้าถูกโลกธรรมกระทบ ถึงจะพบกับความผันผวนปรวนแปรก็ไม่หวั่นไหวมีใจที่เกษมสารมั่นคง ความหมายคืออะไรฮะโลกกระทำมีอะไรบ้างโลกธรรมก็มี ลาภยศสรรเสริญสุขนะฮะ ไอ้ที่ตรงข้ามกับลาภคืออะไรฮะตรงข้ามกับลาภก็คือเสื่อมลาภครับ ตรงข้ามกับยศคืออะไรฮะเสื่อมยศครับผมตรงข้ามกับสรรสรรเสริญคืออะไรฮะก็คือการนินทาแล้วก็ตรงข้ามกับสุขก็คือความทุกข์สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากได้เราใคร่เราปรารถนาอยากจะได้ลาภยศสรรเสริญสุข แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจนะฮะเป็นสิ่งที่เรากลัวไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับแต่ว่าถ้าคนที่มี เขาเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดที่ไปถึงแล้วนะฮะหรือว่าประโยชน์สูงสุดประโยชน์อย่างยิ่งเนี่ย ก็จะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ลาภนะฮะเราอยากจะได้ลาภเราคิดว่าเราจะได้ทำงานนี้แล้วจะมีกำไรเท่านั้นเท่านี้ คำนวณไว้แล้วแต่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะอย่างเช่น เกี่ยวกับโควิดระบาดช่วงที่ผ่านมาก็หลายธุรกิจก็เจ๊งไปนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะความรู้ไม่ถึงประมาทเลินเล่อไปทำให้ธุรกิจมันเจ๊งได้พวกเนี้ย ถ้าคนที่เข้าใจก็คือว่ามันไม่ได้กำไรอย่างนั้นมันก็อาจจะขาดทุนหรือเป็นปัญหากับเราแต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้นะฮะสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวเหล่านั้นเรียนรู้จากความผิดหวังเหล่านั้นแล้วเราก็ลงมือทำใหม่แค่นั้นนะฮะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ผมว่านี่คือจุดหมายสูงสุดอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ยกตัวอย่างเนาะหรือว่าอย่างเช่นผมเห็นข้าราชการบางท่านที่เป็นข่าวเนาะขนาดที่ไม่ได้เลื่อนยศไม่ได้เลื่อนตำแหน่งก็ไปตีความว่าถูกกลั่นแกล้งถูกเอารัดเอาเปรียบโลกนี้อยู่ยากเหลือเกินถึงขนาด ยอมยอมยอมลาจากโลกนี้ไปนะผมผมฟังดูแล้วอันท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอ๋อไอ้ลาภยศยศเสื่อมยศอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกตินะฮะเรื่องมีคนให้เกียรติไม่มีคนให้เกียรติพวกนี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่แม้มนุษย์ทุกคนก็เจอเนาะพระพุทธเจ้าเองท่านยังโดนคนไปยืนด่าเจ็ดวันเจ็ดคืนนะฮะลองดูแล้วกันนะครับไอ้เรื่องพวกนี้นะฮะเป็นเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องต่อสู้โทษทีฮะพวกเราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจนะครับเรื่องของสรรเสริญเรื่องของนินทานะฮะการนินทานี่ไม่มีหรอกนะฮะว่าใครจะไม่โดนนินทา คนที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ถูกนินทากันทั้งนั้นนะครับ ก่อนมีก่อนสมัยพระพุทธเจ้าท่านทรงประสูติและตรัสรู้ด้วยซ้ำด้วยซ้ำไปนะฮะมีบัญญัติเอาไว้อย่างนั้นนะฮะมันเป็นเรื่องของคู่โลกนะฮะถ้าพวกเราถูกนินทาบ้างก็จะเป็นไรล่ะนะฮะคนอื่นก็ยังโดนนินทาเลยขนาดพระพุทธรูปหรือว่าสิ่งที่อยู่เฉยๆก็ยังโดนนินทาเลยฮะมนุษย์นี่เกิดมาก็แปลกนะฮะถ้าไม่ได้นินทาหรือไม่ได้บ่นเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มัน <laughs> มันอยู่ข้างในหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีคนหนึ่งก็บอกว่าอะไรนะ เอ่อ ไม่มีหรอกคนที่ทำอะไรแล้วไม่ถูกด่านะฮะแล้วก็มีด้วยว่าแม้ว่าคุณจะไม่ทำอะไรคุณก็ถูกด่าอยู่ดีนะฮะดังนั้นหรือว่าถูกนินทาอยู่ดีดังนั้นคุณอย่าไปสนใจเลยฮะเราก็สนใจว่าไอ้ที่เขาพูดมาหรือไอ้ที่เขานินทาหรือไอ้ที่เขาพูดเนี่ยอันไหนมีประโยชน์อันไหนที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราก็หยิบออกมาปรับปรุงชีวิตเราแต่ถ้าฟังดูแล้วไม่ได้มีเจตนาดีต่อเราเป็นการทับถมเป็นการให้ร้ายหรือเป็นการข่มกดลงไปนะฮะเราก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจฮะนี่นี่คือคือจุดหมายสูงสุดนะผมอยากให้พวกเราขึ้นไปถึงระดับนี้นะครับถ้าพวกเราทำได้นะครับ เอ่ออ่ะผมลองอ่านให้ฟังอีกนะฮะเป็นจุดหมายสูงสุดนะครับตามหนังสือเนี่ยนะฮะไม่ถูกความยึดติดถือมั่นบีบคั้นจิตไม่ผิดหวังโศกเศร้ามีจิตโล่งโปร่งเบาเป็นอิสระนะครับซึ่งซึ่งเป็นภาษาที่ดีมากเนาะ สดชื่นเบิกบานไม่ขุ่นมัวเศร้าหมองผ่องใสไร้ทุกข์มีความสุขที่แท้จริงนะฮะและแล้วก็รู้เท่าทันทำการตรงตามเหตุปัจจัยมีชีวิตหมดจดสดใสเป็นอยู่ได้ ด้วยปัญญานะครับให้พวกเรารู้ทันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะอันนี้เป็นประโยชน์สามขั้นตอนนะฮะประโยชน์สาม สามแบบในชีวิตถ้าผมมองว่าประโยชน์หรือว่าเป้าหมายที่พวกเราจะต้องสรรหาเข้ามาในตัวเราให้เกิดขึ้นให้ได้เนี่ยนะครับจะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์จริงๆนะฮะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจว่ามันยังมีอะไรที่มากกว่าเรื่องที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเช่นจะต้องมีบ้านมีรถนะฮะมีครอบครัวมีคนรักมีคนสรรเสริญมีงานที่มีเกียรติซึ่งซึ่งของพวกนี้มันไม่พอนะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้มันก็เสื่อมสลายได้สิ่งเหล่านี้มันถูกใจเราได้มันก็อาจจะไม่ถูกใจเราได้นะครับถ้าเรามี เป้าหมายขั้นที่สองนะฮะเป็นเรื่องของเป้าหมายเลยตาเห็นเราทำไว้เราก็จะอิ่มใจนะฮะมั่นใจแล้วก็ โปร่งโล่งใจนะครับแล้วก็ให้สูงสุดเลยนะฮะก็คือเป้าหมายสูงสุดนั้นก็เราอยู่เหนือโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุขนะครับแล้วก็เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาแล้วก็ความทุกข์ที่มากระทบซึ่งพวกเราหลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะฮะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นชีวิตนะครับอันนี้ก็เอามาฝากพวกเรานะครับในวันนี้ค่อยๆเล่าค่อยๆอธิบายให้ฟังในรายการเอก Inspire by Doctor Thanom Deesoi นะครับผมต้องขอบคุณพวกเราด้วยนะฮะแล้วก็มีงานสำคัญงานใหญ่อีกงานหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราซึ่งเป็นงานที่สร้างคนที่ประสบความสำเร็จในประโยชน์ขั้นตาเห็นได้ทันทีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพต่างๆที่สามารถเข้ามาอยู่ในวงการเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทั่วประเทศนะฮะต้องต้องบอกว่าพวกเราประสบความสำเร็จกันเยอะมาก จะเป็นแม่ค้าตลาดนัดขายเสื้อผ้าอยู่ปัจจุบันนี้ทำสองปีครึ่งก็ไปสองร้อยกว่าล้านแล้วนะครับจะเป็น สาวโรงงานที่จบแค่มสามนะฮะต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบทำทุกวิถีทางพอเจอช่องทางเจอโอกาสนะครับก็ตอนนี้มีโครงการอยู่ในมือก็รวมๆเกือบร้อยล้านแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการพลิกชีวิตของเขาเลยนะฮะแล้วก็ไม่รวมกับพวกเราที่เป็น นักพัฒนารุ่นก่อนที่เจออาจารย์มา สามปีห้าปีเจ็ดปีนะฮะผ่านไปกลุ่มพวกเรากลุ่มนี้นะครับตอนนี้ประสบความสำเร็จกันสูงมากเลยนะครับประสบความสำเร็จกันสูงมากเลยนะฮะไประดับร้อยล้านพันล้านเนี่ยกันเยอะมากนะครับดังนั้นชีวิตที่เขาพลิกเนี่ยนะครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนนายวันวันนะฮะผมได้นำเอา กลุ่มพวกเราที่ประสบความสำเร็จแล้วนี่มาแบ่งปันนะฮะในงานสัมมนาการกุศล ซึ่งรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยผมได้นำไปเป็นทุนการศึกษานะครับซึ่งตอนนี้ก็มอบทุนการศึกษาไปแล้วสี่ล้านกว่าบาทนะฮะทั่วประเทศนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบห้าจังหวัดแล้วนะครับทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบเดินทางไปมอบเองนะครับแล้วก็ มีเงินไปช่วยในช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักนะฮะจากพวกเราที่ร่วมงานครั้งนี้อีกประมาณล้านสามแสนกว่าบาทคือตอนนี้ได้ มอบทุนไปแล้วนะฮะรวมถึงช่วยสาธารณประโยชน์ประมาณห้าล้านกว่าแล้วนะครับก็ใครที่อยากจะร่วมจอยในกิจกรรมพวกนี้นะฮะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้มีประโยชน์ในหรือว่าวัตถุประสงค์ของชีวิตในขั้นที่สองในการเป็นผู้ให้นะฮะในการสร้างสมกรรมดีไว้เพราะว่าทรัพย์สินที่เราหามาได้นะครับมันจะมีทางไปสามทางเสมอก็คือหนึ่งมันถ้ามันไม่ จากเราไปนะฮะเราก็จากมันไปหรือเราบริโภคมันหมดไปมันมีอยู่แค่นี้นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเราไปด้วยความมั่นใจนะครับจากโลกใบนี้ก็คือว่าเราต้องสั่งสมเปลี่ยนโภคสมบัติให้เป็นอริยสมบัติหรือเปลี่ยนโภคทรัพย์นะฮะเป็นปัจจุบันทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ติดตัวเราไปนะครับวันที่สิบเอ็ดกันยานะฮะนายวันวันเราจะเจอกันครบรอบเจ็ดปี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Real Estate Never Die นะครับก็พบกับพวกเราสิบเก้าชีวิตที่ประสบความสำเร็จรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนำไปเป็นทุนการศึกษาและสาธารณประโยชน์นะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ